สำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นคนที่ต้องการให้คนเนี่ยนะเอาอกเอาใจมากกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรงและก็ปราศจากเล่ห์เหลี่ยม แต่ก็มักจะน้อยใจและก็เจ้าอารมณ์ ดังนั้นจึงมักทำงานเนี่ยที่ต้องอดทน หรือมีรายละเอียดกวนอกกวนใจมากเกินไปไม่ค่อยจะดี คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด จึงไม่ชอบเป็นผู้บริหารราชการที่มีระบุงระเบียบอะไรที่มันมากเกินไปหรือจุกจิกเกินไป แต่ชอบที่จะเป็นศิลปิน ซึ่งสามารถสร้างสรรค์งานได้โดยจินตนาการและอารมณ์ของตนเอง และด้วยเหตุผลที่เป็นคนที่มีจินตนาการแจ่มชัด มีอารมณ์อ่อนไหว ช่างคิดช่างฝันนั้น จึงเป็นผู้ที่มีความสุขมาก ถ้ามีโอกาสได้ทำงานด้านประดิษฐ์ ด้านสร้างสรรค์ ถ้าคุณมีบุตรธิดาคนรัก หรือแม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชา ก็อย่ามอบงานบริหารให้เขาเลย ให้มอบงานที่ใช้ความคิด หรือเป็นงานที่สร้างสรรค์ ให้จะดีกว่า คุณจะได้รับประโยชน์จากเขาหรือเธอ เขาหรือเธอนั้นก็จะมีความสุขตามไปด้วย คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ค่อนข้างเป็นคนหัวแข็งในสายตาคนรอบข้าง แต่ที่จริงแล้วเป็นคนที่เรียกว่าหยิ่งในตัวเองมากกว่า ว่ากันว่าถ้าตรวจสอบวันเกิดกันได้ นางเอกหลายๆคนก็คงจะเกิดวันที่ สิบเอ็ด เพราะเป็นคนที่หยิ่งในตัวเอง สำหรับใครที่ทำให้คนที่เกิดวันนี้เกลียดหรือหมั่นไส้จะถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ก็เป็นไปเพราะป้องกันตัวเองก็เท่านั้น เพราะคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด จะไม่รุกรานคนอื่นเลย และเมื่อพูดกันถึงเรื่องความรัก คุณคงไม่ต้องบอกรักคนที่เกิดวันนี้ก็ได้ ถ้าคุณสามารถทำตัวให้เป็นเพื่อนกับคนที่เกิดวันนี้ได้ในทุกสถานการณ์ เป็นกำลังใจในการทำงานให้แก่เขาหรือเธอผู้นั้น ที่สำคัญก็คือคุณต้องเป็นหลักให้เขาหรือเธอผู้ที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ได้เป็นผู้นำและตัดสินใจในเรื่องที่เขาหรือเธอไม่ชอบที่จะเกี่ยวข้อง ในเรื่องของอารมณ์ความสัมพันธ์ เมื่อยามคุณอยู่กันสองต่อสองนั้น คำยกยอ คำพูดที่ขอร้องที่อ่อนหวาน จะเป็นการปรุงรสสวาทที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด และในส่วนที่เป็นบทรักคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด นั้น จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรซื่อๆ ไม่มีการพลิกแพลง ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าคุณจะทำตัวเรียบง่ายไม่พลิกแพลง ให้เป็นความสุขสมของทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรก็เท่านั้นเอง